กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่าน ครับมาพบมาเจอกันนะครับกับแอดวิไลนะครับคือเก่าเหมือนเดิม เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับ มาในคลิปนี้นะครับแอดวิไลนะครับ ได้นำตัวเลขนะครับคนติดอ่างนะครับมาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ ได้ติดตามกัน สำนักใดส่งมาเร็วนะครับแอดวิไลจะสรุปให้เร็วนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับแอดวิไลเริ่มกระตุ้นนักคำนวณจากสำนักต่างๆ แล้วนะครับ เพราะว่าย่านคุณพ่อคุณแม่บ่ทันนะครับ ต้องรีบสรุปให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่ 12 กันแล้ว นะครับ วันที่ 12 นะครับมื้อนี้ เป็นวันเสาร์ที่ 12 นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็รอติดตามกันว่าสำนักใดแน่สรุปแล้วอย่าลืมนะครับ เหตุการณ์ที่สำคัญ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ สรุปให้เบื้องแล้วคุณพ่อคุณแม่จะลืม เวลาตัวเลขแนวทางนะครับ รัฐบาลประกาศผล อาจจะใส่คำว่า โอ้ยเสียดายเด้แอดวิไล คลิปสรุปไม่ได้ดูนะครับ เขาต้องเบิ่งคลิปสรุปนั่นนะครับ เพราะว่าบางสำนักเพิ่นมา สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ หลังจากปล่อยต่องวดไปนะครับ อาจารย์ได้เขาก็มาติดตามกันนะครับ แนวทางคนติดอ่างนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะให้เบิง ตัวเลขงวดที่ผ่านมา 1 ตุลาคม ว่าแนวทางคนติดอ่างแตกตัวใดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากให้กำลังแรงใจนะครับ คนติดอ่างน้ำเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่ นะครับ ฝากให้กำลังแรงใจนักคำนวณเพิ่นนำ แล้วก็ แอดวิไลก็ต้องการกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่คือกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคอมเมนต์ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับแอดวิไล ไม่มีสิ่งตอบแทนนะครับ นอกจากหาคลิปแนวทาง สำนักเก่าแน่ไม่แน่ค่าเข้ากันไป นะครับเท่ากับจะได้มีตัวเลขนะครับ เฮาเลือกเฮาชอบสำนักใดเฮาก็จังตามนะครับสำนักที่เฮาบ่ชอบเฮาก็บ่เลือกนะครับ เราก็มองเราก็ดูเป็นแนวทางไปนะครับ นี่คือการเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ บางคนกับบ่แม่นว่าบ่มักกับคอมเมนต์มานะครับ ต้องดูให้เป็นแนวทางนะครับ มักบ่มักเฮาก็บ่ว่ากันบ่ต้องแสดงออกนะครับ แสดงออกอย่างอื่นเป็นดีที่สุดนะครับ สิ่งที่บ่ดีสิ่งที่มันจะไปเสียด หมู่เสียดพวกเสียด นักคำนวณเพิ่นเฮาก็ เฮาก็บ่ต้องคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าเฮาก็เอาง่ายๆ ก็คือให้กำลังแรงใจกันซะดีกว่า กว่าเพิ่นจะได้ตัวเลขแนวทางครับ มาฝากมาต้อนเฮาก็บ่ได้ธรรมดา เอาง่ายๆ นะครับ คำนวณตัวเลขแนวทางนี่ไม่ธรรมดานะครับ อดตาหลับครับตานอนคือกันนะครับ เอาครับ พูดคุยกันไปนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน ตอนนี้นะครับ บรรยากาศ โอ้ ลมเย็นดีอยู่นะครับ ตอนนี้เริ่มลมมานะครับ พัดใบข้าวเขียวๆ นะครับ ครับ มาเบิ่งนำกัน แนวทางคนติดอ่างนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ คุณพ่อคุณแม่ งวดที่ผ่านมา เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี แตกล่างนะครับ 59 นี่ครับ เพราะว่าแนวทางนะครับ ชุดบน ชุดบนก็คือแตก 665 ล่างแตก 59 ครับ งวดที่ผ่านมานะครับ นี่คือหลักฐานวิ่ง 3 กับ 9 เลขวิ่งกับมา 9 นะครับ แนวทางชุดล่างแตก 59 ชุดบนแตก 665 นี่คือแนวทางของคนติดอ่างงวดที่ผ่านมานะครับ 1 ตุลาคม นี่คืออาจจะให้แคปหน้าจอ เพราะว่ามี FC คุณพ่อคุณแม่ ต้องการแคปหน้าจอ ทั้งของใหม่ของเก่า มุมกล้องอาจสิบ่ปานใดเด้อ FC ก็คงจะพอเห็นนะครับ เพราะว่าสถานที่บ่อำนวยปานใดนะครับ สถานที่บ่อำนวยปานใดก็คงพอเห็นนะครับ อาจจะมีแสงแดดส่องลำไรลำไรแน่นะครับ ตอนนี้แอดวิไลถ่ายทำอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะครับ ครับ นี่คือต่องวดนะครับ 16 ตุลาคม เบิ่งให้ดี เป็นคลิปต่องวดที่คนติดอ่างปล่อยมานะครับ วิ่ง 5 กับ 6 นะครับ วิ่ง 5 กับ 6 ชุดจับคู่ งวดก่อนนะครับ ชุดเต็มเพิ่นได้มา 6 ชุด งวดนี้นะครับ มี 9 ชุด มี 9 ชุด ก็คือมี 69 49 90 05 06 46 97 56 66 นะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางชุดเต็มของคนติดอ่าง เหตุผลนะครับ แอดวิไลเคยอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟัง เป็นหยังเพิ่นคือปล่อยชุดเต็มมา บางคนก็ว่า โอ้ย ผู้ใดก็ปล่อยได้ดอก แนวทางปล่อยมาหลายคู่ ก็เข้าใจคำว่าชุดเต็มนะครับ ถ้าเข้าใจคำว่าชุดเต็มนี่ แอดวิไลเคยเจอบ่อยพร้อม คอมเมนต์นะครับ โอ้ย ปล่อยมาหลาย ครับเพิ่นที่ปล่อยมาชุดเต็มนะครับ เพิ่นให้เฮามีตัวเลือกเฮาสามารถคัดได้ เฮามักตัวใด อยู่ในเก้าชุดนี้นะครับ เพราะว่าเกิดเพิ่นเน้นไปนี่นะครับ เน้นก่อน หรือว่าเน้นหลังก็มีคุณค่าส่ำเก่าถ้าเฮาบ่มักบ่ชอบนะครับ ก็มีคุณค่าส่ำเก่า ก็ดีแล้วที่เพิ่นให้เป็นชุดเต็มมานะครับ เราจะได้มีตัวเลือกนะครับ สมมุติว่า แอดวิไลมัก งวดนี้แอดวิไลมัก06เกิดห้าคนติดอ่างบ่เน้น06เกิดห้าแอดวิไลมัก05เกิดห้าคนติดอ่างบ่เน้น05นะครับ นี่คือเหตุผลเราจะได้มีตัวเลือกนะครับ ให้เข้าใจตามนี้ แต่ว่าชุดสรุปนั้นเพิ่นสรุปให้แน่นอนอยู่แล้ว คือแอดวิไลบอกนะครับ เอามือนี้ คนติดอ่างส่งมาเน้นให้แค่ สองคู่แค่นั้น นี่ครับคือชุดเน้นให้เข้าใจ ชุดเต็มนี่ ผมบอกเลยว่าอาจจะบ่ถูกใจ อาจจะไม่ถูกใจ ใครทุกคนนะครับ ตอนเพิ่นเน้นเนี่ย เน้นคู่แรกนะครับ เตรียมเลยคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี แอดวิไลจะใส่สคริปต์เก่าสคริปต์ต่องวดเลย นะครับ แค่วงกลมนะครับมาเบิ่งกันเลยคุณพ่อคุณแม่ วงกลมไปที่คนติดอ่างนะครับสองคู่แค่นั้นนะครับ69ครับ วงกลมไปที่69นี่คือติด6แล้วนี่ปีท่องของ6เลย FC ต่อไปครับ ต้องติด5แน่นอนแอดวิไลคิดว่าติด5มี05กับ56แค่นั้น มีสองคู่ แต่ว่าคนติดอ่างวงกลมที่05ถือใจละบาดนี่เพราะว่าวงกลมให้แค่สองคู่ บ่รู้ว่าจะถูกใจบ่แต่ว่าถูกใจแน่นอนที่เน้นย้ำให้ คือแอดวิไลบอกเมื่อกี้นี่นะครับ เพิ่นปล่อยชุดเต็มมาเฮาจะได้มีตัวเลือก กันแน่นอน คนติดอ่างวงกลมมาที่69กับ05แนวทางเป็นบนล่างนะครับเบิ่งให้ดีเป็นบนล่างที่เหลือ49 90 06 46 97 56 66อย่าลืมว่าเพิ่นบ่ได้ตัดถิ่มนะครับจอมยุทธโค้งสุดท้ายต้องฟันกระบี นะครับ ต้องฟันกระบีกับฟันมาแล้วอีหลี สองคู่ นะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี69กับ05แค่นั้น นี่คือข้อดีของชุดเต็มนะครับเราจะได้มีตัวเลือก บางเที่ยบางที่คือแอดวิไลเว้าข้างต้นนั่นนะครับ ชุด เน้นย้ำโค้งสุดท้ายชุดวงกลมเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจ คุณพ่อคุณแม่ FC ก็เป็นไปได้เฮาสามารถจัดในชุดเต็มของเพิ่นได้เอาง่ายๆ แอดวิไลจะลาคุณพ่อคุณแม่ไปในช่วงเที่ยงนี้นะครับ เพราะว่าอธิบายอย่างชัดเจนแล้วเรื่องของตัวเลขแนวทาง หวังว่าคุณพ่อคุณแม่คือสิเข้าใจ แล้วก็เวลาเบิ่งคลิปเบิ่งให้จบนะครับ คุณพ่อคุณแม่เราจะได้เข้าใจแอดวิไลนี่ว่าแอดวิไลนี่อธิบายอย่างชัดเจนแล้วนะครับ ถ้าดูคลิปไม่จบ ดูยังไงก็ไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์ตามมา จากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ